ทันโลกบริการดีมีคุณธรรม สวัสดีครับ ผมนายปิยฤทธิ์สันทัดการ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอจุน ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอจุน เป็นหน่วยงานที่มุ่งมั่นให้บริการด้านพลังงานไฟฟ้า และธุรกิจเกี่ยวเนื่องครบวงจรอย่างมีประสิทธิภาพ เชื่อถือได้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ และสังคมมุ่งเน้นการตอบสนองความต้องการของทุกกลุ่มลูกค้า ให้เกิดความพึงพอใจ ทั้งด้านคุณภาพไฟฟ้าและการให้บริการ ประกอบด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการลูกค้า และการสร้างความสัมพันธ์รักษาฐานลูกค้ารายสำคัญ เพื่อให้เป็นแนวทางการปฏิบัติต่อลูกค้า มีมาตรฐานการให้บริการและมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ วิธีปฏิบัติต่อลูกค้า ครอบคลุมทุกจุดสัมผัสการให้บริการตลอดวงจรชีวิตลูกค้า ตั้งแต่ก่อนเป็นลูกค้า จนกระทั่งเกิดความผูกพันกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตลอดไป แนวคิดการบริหารงานในองค์กร การให้บริการด้านระบบไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอจุน มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน เจ็ด ตำบล และสองการไฟฟ้าสาขาย่อย ได้แก่ การไฟฟ้าสาขาย่อยอำเภอปง และการไฟฟ้าสาขาย่อยอำเภอเชียงม่วน มีสถานีไฟฟ้าจำนวนหนึ่งแห่ง จ่ายกระแสไฟฟ้าจำนวน แปด วงจร รวม ยี่สิบเอ็ดจุดสอง เมกะวัตต์ โดยมีระยะทางรวมทั้งสิ้น สองร้อยสิบ วงจรกิโลเมตร มีผู้ใช้ไฟฟ้าทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ ราย ปัจจุบันมีไฟฟ้าใช้ครบทุกครัวเรือน คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีรายได้ค่ากระแสไฟฟ้าอยู่ที่ สิบห้าล้านสี่แสนเศษ งานด้านความปลอดภัย ได้ดำเนินการกิจกรรม Safety Talk ก่อนปฏิบัติงานในระบบจำหน่าย ให้จัดหาอุปกรณ์ ป้องกันภัยส่วนบุคคล พี พี อี ให้กับชุดงานอย่างเพียงพอ ตรวจเช็คความพร้อมของรถยนต์เครื่องจักร และเครื่องมือกลต่างๆ ก่อนออกปฏิบัติงาน และให้มีการฝึกอบรมด้านความปลอดภัย และทบทวนวิธีปฏิบัติงานเดือนละ สี่ ครั้ง อีกทั้งยังได้จัดเตรียมอุปกรณ์ให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้ารายพิเศษที่เข้ามาใช้บริการ และได้ฝึกซ้อมดับเพลิงอพยพหนีไฟปีละหนึ่งครั้ง ด้านบุคลากร นอกเหนือจากการกำหนดนโยบายและกฎระเบียบในการให้บริการที่ได้มาตรฐาน สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่มได้แล้ว ยังให้ความสำคัญของการสร้างจิตสำนึกในการให้บริการที่ผู้บริหารและพนักงานทุกคนต้องถือปฏิบัติโดยกำหนดเป็นประมวลความประพฤติที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรมและจรรยาบรรณในการให้บริการลูกค้าเพื่อสร้างความประทับใจของลูกค้าที่มาใช้บริการรวมถึงรักษาและส่งเสริมเกียรติคุณภาพลักษณ์ในการให้บริการขององค์กร มุ่งมั่นพัฒนาบุคลากรไปสู่ความเชี่ยวชาญในการบริหารและจัดการ มีการทบทวนในด้านทักษะและเพิ่มเติมความรู้ใหม่ๆให้กับพนักงานอย่างต่อเนื่อง งานด้านก่อสร้างปรับปรุงและบำรุงรักษา ได้วางแผนการดำเนินการเสริมความมั่นคงระบบจำหน่าย โดยปรับปรุงเปลี่ยนเสาเป็นขนาด สิบสี่จุดสามศูนย์ เมตร ปรับปรุงเปลี่ยนสายเป็นสายเคเบิลอากาศขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร รวมเป็นระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วงจรกิโลเมตร และยังอยู่ระหว่างดำเนินการอีกประมาณ เจ็ดสิบ วงจรกิโลเมตร ได้วางแผนการตัดและลิดรอนกิ่งไม้ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก จำนวน เจ็ด แผนงาน รวมระยะทาง สองร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า วงจรกิโลเมตร ดำเนินการตัดปีละ สอง ครั้ง ได้วางแผนการตรวจสอบระบบจำหน่ายจำนวน เจ็ด แผนงาน รวมระยะทาง สองร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า วงจรกิโลเมตร ดำเนินการไตรมาสละ หนึ่ง ครั้ง งานด้านแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง ได้มีการจัดเตรียมอุปกรณ์เวรไว้บริการแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้มีการรับแจ้งเหตุกระแสไฟฟ้าขัดข้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งช่องทางโทรศัพท์สำนักงาน สื่อสังคมออนไลน์ พี เอ Smart Plus พี เอ Contact Center หนึ่งหนึ่งสองเก้า กลุ่มไลน์สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้ารายสำคัญ ซึ่งสามารถแจ้งเหตุได้ทันท่วงที พัฒนาการบริการลูกค้าที่ดีขึ้น ได้จัดช่องทางให้บริการแก่ลูกค้าได้หลายช่องทาง ได้แก่ สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี เอ e-Service แอปพลิเคชัน พี เอ Smart Plus พี เอ Next และ หนึ่งหนึ่งสองเก้า พี เอ Contact Center เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าในการขอใช้ไฟฟ้า ชำระเงินค่าไฟฟ้า แจ้งเหตุกระแสไฟฟ้าขัดข้อง และบริการอื่นๆ โดยเฉพาะชำระเงินค่าไฟฟ้า ได้จัดช่องทางสนับสนุนเพิ่มเติม จากตัวแทนจุดบริการชำระเงินค่าไฟฟ้า เช่น เคาน์เตอร์เซอร์วิส บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด เทสโก้โลตัส การหักบัญชีผ่านธนาคาร การชำระเงินผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ และอินเทอร์เน็ตเป็นต้น การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอจุนเล็งเห็นถึงการให้บริการของลูกค้าแบบเกินความคาดหมาย ทั้งทางด้านความสะดวกรวดเร็วและถูกต้อง มีการให้บริการแบบเชิงรุกตลอดมา จึงเป็นสิ่งที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอจุน ได้ดำเนินการตามนโยบายและวิสัยทัศน์นี้ตลอดไป ขอขอบคุณครับ